สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับ หลังจากที่รอคอยกันเป็นเวลา สิบ กว่าปีนะครับ วันนี้เราก็ได้เล่นกันแล้วสำหรับ Diablo ภาค สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะคุ้มกับการรอคอยหรือเปล่ากราฟิกภายในเกมนะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ถึงแม้ texture เนี่ยจะไม่ได้แบบละเอียดเท่าพวก Crysis แต่ว่า ตัวเกมเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆได้เยอะนะครับ อย่างพวกชั้นหนังสือของที่วางอยู่บนโต๊ะ พวกฉากอะไรต่างๆเนี่ย มันมีความน่าสนใจในตัวของมันเอง ทำให้บางทีเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องหยุดดูว่า เอ๊ะ บนโต๊ะนี่มันมีอะไรบ้าง ไอตัวที่ติดอยู่ตรงกำแพงเนี่ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ เอฟเฟกต์ต่างๆภายในเกมทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราปล่อยพลังหรือว่าใช้ท่าต่างๆเนี่ย มันดูอลังการ มันดูยิ่งใหญ่ ทำให้เล่นแล้วมันสนุกยิ่งกว่าเดิมเนี่ยครับ ตัวละครในภาคนี้จะมีอยู่ ห้า อาชีพนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้อาชีพนี้เป็นตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายนะครับ ซึ่งผมชอบมาก ถึงแม้ตัวละครเนี่ยจะแต่งหน้าตาแต่งอะไรไม่ได้ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกครับ เพราะว่า เล่นไปเล่นมาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใส่ชุดใส่หน้ากากใส่เกราะกันจนมองไม่เห็นเนี่ยครับ มันไม่ได้สำคัญอะไร แต่ว่าผมรู้สึกดีนะที่เขาไอตัวเลือกทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เพราะว่าบางทีผมอยากเล่นอาชีพเนี้ย แต่ว่าทำไมแม่งต้องเป็นผู้หญิงด้วยวะ อ่า อะไรอย่างนี้ ถือหรือว่าบางทีอยากเล่นตัวเนี้ย แต่แบบที่ตัวผู้ชายแม่งดูไม่เท่ ตัวผู้หญิงแม่งดูแบบเออเจ๋งกว่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ sound กันต่อเลยละกัน เพลงและเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ได้รับการทำมาเป็นอย่างดีให้ความสำคัญแม้แต่แบบสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น พวกตัวโครงกระดูกนะครับ เวลาเราฟันเสร็จแล้วหัวกะโหลกมันตกหรือเศษหินเศษอะไรเนี่ย คือเขาทำหมดนะครับ เสียงกะโหลกกลิ้ง เสียงหินตก เสียงอะไรพวกนี้ครับ คือเขาค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดพวกนี้ แล้วก็เสียง ambient พวกเสียงบรรยากาศต่างๆเนี่ยครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นเพลงอะไรมากมาย แต่มันช่วยสร้างบรรยากาศเวลาเราอยู่ใน dungeon ทำให้รู้สึกว่ามัน ได้ feel ไปกับเกมครับ และที่สำคัญนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ของตัวละครต่างๆเนี่ยทำออกมาได้เยี่ยมเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอย่างเราเล่น Barbarian เนี่ย เสียงเอฟเฟกต์เวลาฟัน เวลาฟันโดนศัตรู เวลากระโดดเข้าไปหาเนี่ย มันดูสะใจดีครับ เสียงมันจะหนักๆ แน่นๆหน่อย แต่ว่าถ้าเล่นเป็น Witch Doctor อย่างนี้ครับ เสียงก็จะได้ต่างไป เสียงฟัน เสียงอะไรก็จะไม่มี เป็นเสียงแบบ summon ตัวละคร ว้าเรียกร้องตะโกนอะไรก็ไม่รู้ครับ ซึ่งมันให้ feel ความเป็นตัวละครนั้นได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน ตัวเกมนะครับเราสามารถเปิดปิดซับไตเติลได้สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมลองดูแล้วครับเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีเสร็จปุ๊บแม่งให้ผมออกไปเลยครับโหลดสองกิกกว่าแต่พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยทั้งภาษาทั้ง เสียงพากย์ทั้งอะไรทุกอย่างเป็นภาษาเกาหลีหมดนะครับผมเชื่อว่าภาษาอื่นๆก็เป็นด้วยเหมือนกันฉะนั้นใครอยากลองภาษาอื่นก็ลองดูแล้วกันครับแล้วก็เหมือนเดิมครับมีทุกภาษายกเว้นภาษาไทย นะครับ Gameplay นะครับสไตล์ของ Diablo เนี่ยจะเป็นแบบอ่า point and click นะครับคือเลือกเมาส์ไปตรงที่จุดนั้นคลิกเดินคลิกโจมตีคลิกฟันนะครับไม่ใช่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ gameplay เนี่ยไม่ได้ต่างจาก Diablo สอง เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนกับเอามาอัปเกรดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับซึ่งโอเคผมชอบเพราะว่ามันไม่เสียความเป็นเกม Diablo ไปเลยภาคนี้ที่เน้นสำคัญก็คือ skill นะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการโจมตีแบบธรรมดาเป็นหลักเลยนะครับใช้ skill กันอยู่ตลอดฉะนั้นเวลาเรา set skill เนี่ยเราต้องเซตที่ดีว่าเราจะใช้อะไร set skill ไหนบ้างคือเราสามารถ set skill ออกมาใช้ได้แค่หกอันฉะนั้นเราต้องเลือกดูแต่ skill มีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับซึ่งท่าหนึ่งท่าเนี่ยมันก็แยกออกมาเป็นอีกห้า rune ซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้ท่าท่านั้นน่ะได้ถึงหกแบบซึ่งเราสามารถนำมาจัดเป็น combo ได้นะครับจะ combo กับ skill ของตัวเองก็ได้หรือ combo กับ skill ของเพื่อนก็ได้ ยิ่งสำคัญนะครับภาคนี้เราไม่สามารถสแปมขวดแดงได้นะครับคือเราไม่สามารถกดเติมเลือดได้รัวๆแล้วฉะนั้น skill เราต้องเลือก skill defensive ด้วยที่แบบ skill เอาตัวรอดเอาไว้หนีอะไรด้วยนะครับ ความยาวของตัวเกมนะครับถ้าเล่นรอบแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเกมมันไม่ยาวมากประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็จบแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมเองเนี่ยมันมีความยากถึงสี่ระดับเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับเพราะว่า พวก item rare item legendary พวก item เท่ๆต่างๆมันอยู่หลังๆนะครับมันก็เหมือนแบบให้เราเล่นไปเรื่อยๆผมบอกได้เลยครับเล่นรอบแรกครับไม่สนุก คือมันง่ายเกินแต่พอเล่นเป็นรอบหลังๆแล้วเนี่ย มันจะยากขึ้นศัตรูมี skill เยอะขึ้นต้องใช้ทักษะในการเล่นเยอะขึ้นการ combo ของ skill เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นไม่ใช่วิ่งไป barbarian วิ่งไปอย่างเงี้ยครับไม่รู้อะไรวิ่งฟันหมดอะฟันปัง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 อะแล้วบอสก็ตายไป แต่พอเริ่มไป Nightmare เริ่มไป Hell แล้วเนี่ยครับวิ่งไปฟันปังปังบอสแม่งตีกันมาปุ้งนะครับนอนเรียบร้อยซึ่งบางทีไม่ต้องถึงกับเป็นบอสใหญ่ครับพวก mini boss ตามฉากนะครับก็วิ่งกันป่าราบแล้วครับบางทีกว่าจะฆ่ากันได้นี่ก็ค่อยๆแซะค่อยๆแซะนะครับพอเล่นไปรอบหลังๆเนี่ยทั้งฉากทั้ง monster อะไรก็จะใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะครับทำให้ใช้เวลาในการเล่นเยอะขึ้นเหมือนกันครับและที่เป็นจุดเด่นของเกม Diablo นะครับคือของทุกอย่างตาม map หรือไม่ว่าตัว map เองเนี่ยทุกอย่างจะ random คือเล่นรอบแรกเนี่ยทางเดินก็จะแบบนึงพอไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับเล่นรอบใหม่นะครับทางเดินก็จะไม่เหมือนเดิมละทุกอย่างจะเป็นการ random ฉาก random อะไรทั้งหมด พวกอ่า item ต่างๆ มันก็ random เหมือนกัน บางที stat ที่ให้มาจากธนูหรือจากอะไรเนี่ยครับ บางทีมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ dex ไม่ใช่อะไรเลยกลายเป็น ธนูเทพ strength เก้าสิบตีตายห่าไปเลยอะไรเงี้ยครับ เวลาเราได้ของมาเนี่ยเราจะลุ้นว่าเฮ้ย stat มันเป็นยังไง stat อันนี้ดีไหมซึ่งทำให้ของแต่ละอย่างที่ได้มาเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เป็นความสนุกของเกมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ้ออีกอย่างนึงนะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะมันจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับ คือเวลาเราเล่นเนี่ยเดินไปตาม map ก็จะมีแบบเจอเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งเล่นบางรอบก็เจอบางรอบก็ไม่เจอนะครับ ก็แล้วแต่ อีเวนต์เนี่ยมันก็จะให้รางวัลเป็น อี เอ็กซ์ พี เป็นอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอีเวนต์ลับหรืออีเวนต์อะไรบ้างบางทีเราไปเดินไปเจอแล้วก็เออเฮ้ยเราเจออีเวนต์นี้ว่ะเพื่อนเจออีกอีเวนต์นึงมาคุยกันมันก็สนุกไปอีกแบบครับ สำหรับ Replay Value นะครับ ผมว่าเล่นกันยาวๆครับ ยังไงสักความยากมันก็มีอยู่ตั้งสี่แบบ แล้วก็เวลาเราเล่นรอบใหม่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยเบื่อ เพราะว่าทั้ง map ทั้งอะไรก็จะไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละรอบ ของหรือ item ที่ได้มันก็จะ random ไปเรื่อยๆครับทำให้เราได้ลุ้นทุกครั้งในการฆ่าพวกบอสหรือ mini boss ว่าอะไรจะตกไหมของ rare ของ epic หรือว่าบางทีเป็นของ legendary อย่างเงี้ยครับ มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับ Diablo เนี่ยผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับ มีไม่กี่เกมครับที่ผมเล่นแล้วสนุกจนหันไปมองนาฬิกาทีแล้วแบบ เฮ้ย นี่เวลามันผ่านมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ซึ่งทุกอย่างนะครับในเกมผมรู้สึกว่ามันได้ผ่านการคิดได้ผ่านการ คำนวณมาแล้วทุกอย่างได้ผ่านการพิถีพิถันเขาใส่รายละเอียดไปให้ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างสมกับการรอคอยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ๆครับผม แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ ผมให้ เก้า คะแนนนะครับ หากตรงที่ว่าพอเล่นไปอย่าง Nightmare อย่าง Hell หรืออย่าง Inferno แล้วเนี่ย ตัว monster พวก mini boss พวกอะไรพวกนี้ครับ มันจะ random skill ซึ่ง skill ที่ random ได้เนี่ย บางอันอ่ะพอมันมาจับคู่กันแล้วเนี่ย บางทีมันเกือบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะมันได้ หรือแม้บางทีมันก็ยากเกินไปที่จะเล่นอย่างนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ย อ่าผมก็รู้ว่ามันมันสนุกที่มัน random แต่บางทีมันก็แบบไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ถ้ามีปัญหาสงสัยหรืออะไรยังไงนะครับ สามารถพูดคุยกับผมได้ใน Facebook นะครับ แล้วเจอกันใน Mobius Gamer คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ